โทรมาเลยครับ 0927947526 บอกเบอร์เข้าไปพร้อมตัว บางเทื่อปักหมุดไว้บางคนเฮ็ดบ่เป็นอีหยังเนาะคือสีน้ำเงินน้ำเงิน บ่ลอบบ่แลบอยู่แบบนั้น บ่กล้าเอามือแตะ ย่านไลฟ์สดเฮีย จักโมงล่ะครับซ้ำเมื่อวานหรือยัง
เมื่อวานซ้ำใดมื้อนี้ก็ซ้ำ
ซ้ำเมื่อวานนี่
เมื่อวานซ้ำใดมื้อนี้ก็ซ้ำนั้น
โอ้ยขอบคุณครับ
ภาพ10กล่องเนี่ยลุงจะร้องเพลงฟังให้ร้องเพลงให้ฟัง
ขอเพลงกำลังใจหน่อยลุง
ซอยเด้อซอยลุงซอยป่าเด้อถ้าเป็น FC ตัวจริง
ลุงร้องเป็น
อะไรครับ
เพลงกำลังใจครับ
พร้อมจะส่งให้แล้วนะคะต้องขอโทษด้วย
โอ้ยอย่าลองนะมันสิเศร้า เศร้าแฮง
เอาเพลงมันๆเลยกันครับผม
อย่าลองเถอะเพลงมันก็อึกอึกขึ้นเลยเนี่ยมันตึกตึกขึ้นเลย
ขอเพลงอะไรอย่างนะ เร็วๆครับ
ต่อไปนี้ก็ให้ลุง
เมืองเรื่องวางเพิ่งมาฮอดบ่ ไปสิเข้าบ้านเลยนี่นะ มันสิทันได้ภาพข่อยบ่ได้บาดนี่นะ FC สิทันบ่ได้บาดนี่ โอ้ย โอ้ยอย่าเอาออกอย่าออกโอ้ยย่านดาบคมดาบคม
เข้าป่าบอกเข้าป่า
อ๋อ อ๋อหูแล้ว ดาบบ่คม บ่แม่นดาบอาคม
มีแต่สนิม
ดาบบ่คม ก็เลยห่อไว้ในกระเป๋า นี่หายใจอีกแล้ว โอ้ย ยังครับ แขวก็ว่าท่านได้แปรง หน้าก็ว่าท่านได้ล้าง น้ำก็ว่าท่านได้อาบ โอ้ย สุดก็ว่าท่านได้เปลี่ยน แต่เมื่อวาน บัดสิถาม ลุงเดินทางเหนื่อยไหมเพิ่นว่า ขี่รถ มาบ่ได้ย่าง เดี๋ยวจะพาสุเจ้าไปย่างกับหลวงตาบุญสุ่ม ผู้ใดมีโทรศัพท์โทรไปบอกคนในอวยหน้ามาทั้งบ้านกกอกมาเอาลุงพลไปนำเนี่ย นี่อย่าบอกเบอร์โทร มันมี YouTube ช่องหนึ่งเนาะตลอดตลอดไปน้ำเล่านะ
จ้าเป็นกำลังใจให้
เห็นนี่บอก YouTube ช่องไหนหายไป
เห็นครับเห็น
เห็นเนาะไม่ต้องบอกอะไรหรอก ถือว่าเขาเห็นกับพ่อ คนเบิ่งหลายแต่เด้อ ที่ดอยหาดอย อันนี้
ไปก็ไปโลด
กับพ่อใจค่ะ
อยู่ที่เราพอใจนะค่อยเราจะอยู่
บ่มีใครถามยังบอกครับ โอ้ยถามแน่อยากให้ถาม บัดนักข่าวคืออยากถามลุงแน่ ชุดเจ้าเขาก็อยากถามข่อยเลย
อยากถามอยู่แต่อย่ามันผิด
ผิดจังใดบ่ท่านได้ถามอยู่ ถามมาจังใดถามมาดู บ่ถามเนี่ยถามแม่ป้าดาถามดู
ไม่กล้าถามอย่ามันผิด
ถามมาจังใดครับมันสิผิดจังไหน อาจารย์บ่ทันได้บอกบ่ได้เขียนคำตอบอยู่ จักอาจารย์ที่ตอบบ่ตอบผิดไว้ก่อน
ถามแต่แม่จำลอง
ถามครับถาม โอ้ยคุยกับ FC อยู่ซั่น เบิ่งทั้งข้างมันปานปิ้งปลามันบ่อยู่ทั้งหน้าพี่บ่โอ้โหมันตากแดดบ่ได้ คอยสิทดสอบที่เจ้านะมื้อนี้ 10:30 ข่อยสิให้สัมภาษณ์อยู่นี่นะ เบิ่งผู้ใดที่ทนฮ้อนได้
เดี๋ยวไปหาอย่างมานี่ก่อน
ลุงไปกินข้าวได้แล้ว
แล้วดอกบ่
ไปกินข้าวอะไรได้
แกงก็เรียบร้อยแล้ว
สุกแล้ว
เมื่อกี้นี่
เขียดมะนาว
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
ให้ลงไปกินข้าว
ยังตั้งสุกเด้อบ่เพิ่งยังดิ้นดอยๆอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ยมันบ่แม่นลวกจิ้มเด้อ ต้มหึงๆแหน่เห็นว่าก็ได้ โอ้ดิ้นกระเดวกระเดวชุบเดี่ยวว่าซั่นว่าโอ้ย
คือว่ามาถึงแล้ว
อ๋อใส่สุดนี่แหละยังว่า โอ้ยกมือใส่ปานเขาหัวจักเพิ่น หาพันธมิตร <laughs> หาแนวร่วมยกมือใส่ทั่วทีบทั่วแดนโอ้ย มันก็ตอบมาขี่นะครับว่า เขาบ่รู้จักเขาซ้ำ โอ้ยเว้าต้นหน้าศาลพระพรหมโอ้ยเนาะ อยู่ศาลพระพรหมก็เว้าแต่เรื่องจริง เฮาก็ตากแดดจังซี่ล่ะยามหนาว มันบ่ทันหิวหิวมันสิออกมันสิบอกเองตัวท้องอะไร ไปดูไปดูไปดูหิวเวลาหิวท้องมันสิบอก ตอนนี้มันบ่ทันหิวมันอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนตอนนี้มันบ่ได้ว่า ฮะ เจ้าอยากเจ้าก็เข้าไปกินก่อนที่ล่ะ
เขาเอาอันนี้ไปเชื่องแล้วเจ้าไปโลด
ว้ามันกะเว้าคือเก่าล่ะแหกปากก็ แหงเจ็บคอ
เว้าโลด
ยายทองตดใส่บ่
การช็อตแล้วเจ้าไปโลด
คันใส่ไม้เนี่ยมันสิเว้าคอยมันสิถนอมเสียงคอยตัว ก็ข่อยสิบ่ก็อยากได้ไม้ เพื่อ FC เพิ่นถามเพื่อเพิ่นมีคำถาม ก็ยังว่าบ่ทันได้กินถามว่าหิวบ่ยังบ่ทันหิวยังว่า หิวก็ไปไปดูไปดูไปดูอย่างว่ามันบ่ไปดูอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนยังว่าห่วย เอ้าลมหนาวพอไปอยู่ห้องอยู่ห้องหมด กอดเอิกผู้ใดก็ได้โอ้ยย่านแต่ถือแดด สิย่านในหยังซ้ำแดดซื่อๆยื่งหน้าใส่รถตัว
ลุงครับ FC ถามว่าลุงได้ทนายหรือยัง
ลุงได้ทนายหรือยังยังครับ สิเอามาฝากบ่ คนถามสิเอามาฝากบ่ เอาทนายมาฝากเอาค่าจ้างมานำเด้อ ตรงบ่บัดนี้
จริงๆนะขอให้ใจคนละสามดวงให้ลุง
เอามาฝากในเด้อทนาย
ส่งเคอรี่มา
ครับยังครับลุงยังไม่ได้ทนาย
เอ้าถามอีกแม่ มันได้คำตอบเบิดนั่นนะครับเจ้ากล้าถามป้าดาถามแหน่ย่านผิดย่านผิดนี่นะถามมาแม่ ขายได้หลายแล้วบ่มากระบกปีนี่นะ
อ้าว
พาละบ่ มีออเดอร์บ่
ยังไม่มีค่ะ
ว่าก็เว้าน้ำ FC แต่10คน20คนก็ซื้อข่อยแน่ซื้อข่อยแน่อยู่หั่นแหล้ว ย่ำเขาย่ำเขาเด้อพุละโลพุละโลซั่นน่ะ ซื้อซอยข่อยแน่ซั่นบ่ เจ้าก็ครัวไปนำน่ะเจ้าก็ได้
คั่วก็คั่ว ส่งก็ส่งค่ะ
บ่มีคนซื้อกับพุ่นมีโยนลงทงหน้าพุ่น มีคนกินนะ
เดี๋ยวสิขัวมาแจก
มันสิไตยุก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 ออกมาก็หอบเข้าไปในบอนมันน่ะ
เห็นบ่ลุงเดี๋ยวสิขัวมาแจกกินแถวนี้ล่ะค่ะ
ก็กินได้บ่หลายดอกมากระบกยังมากก็กินแค่อิ่มมันล่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่เจ้าก็เป็นลูก
โอ้ยจะแม่นเพิ่นบ่อึดมองไว้ได้บาดมุนไปจะมันเขาได้เขียนปลาหมึกนี่เอาแล้วโอ้ยโซศักยภาพขนาดพุ่น
มันแดดฮ้อนมันน็อก
โอ้ยเกี่ยวแล้วเกี่ยวอีกอยู่ ขาดครึ่งนะแม่ขาปลาหมึกเนาะ
อย่าไว้ใจนะ
ดัดใส่ดัดควยหุ่นไปเยิงอยู่ได้บาดนี้
ดูว่า
เจ้าเล้งข่อยก็สิยืนมองไหมคือเก่าหั่นล่ะ เจ้าต้องใส่ระบบหมุนตามโตข่อยหุ่น ข่อยไปทางใดหมุนไปน้ำหมุนจังหน่อยข่อยก็สิไปเวียนอยู่ฟังหมุนก็คือกระปอมแล้วเวียนต้นไม้ ลบกล้องเจ้าเด้ โอ้ย เอาขึ้นไล่ได้ไหมญาตินี้ ลงคลิปอยู่สันมา เอาลงไอ้เบิร์ดซ่องไหนท่านลง อ๋อลุงวางบานนี่ บ่ได้สนใจผู้ใด บ่มีคำถามอย่างเลยว่าแต่กับ FC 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 อยู่หั่นนะ สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ FC อยู่หั่น มักไม้คือกันเด้อเล่านั่นบ่จะว่าแต่ลุงมักไม้เด้อพุ่นนะ เบิ่งไม้จอปาก
จอตลอดเห็นจอตลอดเลย
คุณแดงนะครับบอกว่าสวัสดีจ้าเป็น
นั่นสั่งกระบกเลยเห็นบ่ผมว่าตัวนั้นน่ะบ่ประกาศขายเบอร์หยังเบอร์สั่งกระบกก็บอกมาสิบอกให้เนี่ย เบอร์อะไรเบอร์กระบอกป้าดา
เออ
0
จำไม่ได้
โอ้ยขนาดเบอร์เจ้าของยังจำบ่ได้มันสิขายของได้บ่ได้บาทนี้เด้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าซั่นว่า จกหาเบอร์อีกบาทน่ะเบอร์ใหม่อีกบาทเนี่ยโอ้ยยามใดสิจำได้เนาะบาทเนี่ยเบอร์ใหม่บาทเนี่ย
0612233
โอ้ยถ้าฟังบ่ทันแบบนี้นะ061
ช้าช้าช้าอ้าว
061
22
22
33
33
532
532นะ
ง่ายอยู่
0612233532
เบอร์กระบอกนะครับเบอร์กระบอก
ท่องที่ละบาทนี่ท่องเอาไปบาท
ท่องเลยท่องให้จำได้
ท่องให้จำได้เวลาเว้าเจ้าบ่ต้องไปงวกเบิ่งมาเบิ่งตัวเลขบัดนี้
มันจำง่ายน่ะมันจำง่าย
061223
2233
532เห็นบ่
ค่ะ
ท่องไปท่องมาเจ้าก็จำได้ยัดใส่กระเป๋ามันบ่ได้จือเด้อ มันก็จึงอยู่ในกระเป๋าเจ้านั่นแหละ บัดยาม FC เขาสิถามเบอร์อะไรคะบัด คอมเมนต์เลื่อนกายไปจักสิดึงลงมาแบบใดบัดนี้เจ้าฟังเบิ่งบ่ทันเด้ต้องบอกเขาไปเลย เขาเอาหูโตงอยู่ดอกคือว่า
ไม่ได้กระบอกแต่จำเบอร์ไม่ได้
จำเบอร์ไม่ได้ต้องพกใส่ถุงค่ะแบบนี้เลย
เปิด มีแต่ใบจำนำมันหมดบัดนี้ จังนี้จังกล้าเอามาโซ่เนาะ
หลายคนหลายเป็น
มีแต่ใบจำนำมาโซ่นี่เบอร์โทรข่อยเพิ่นบอก เบอร์ทวงหนี้ เจ็บนี้ไม่ ลืม เจ็บลึกกว่าเคย
ลุงร้องเพลงให้พี่เสือฟังนะตอนนี้นะครับ
เจ็บช้ำกว่าใคร เป็นอย่างที่บ่ทราบข่าวเนาะ เขาบ่ได้ปิดช่องเราได้ล่ะ กดติดตามไว้มันก็สิบ่เด้งปึ้งขึ้นมาอยู่บ่ คือบ่ได้ติดตามเขาบ่ โอ้ยติดตามแต่เพชรสมรทีวีละเจ้า คือบ่แมนฮะไปบ่เป็นบัดนี้หมุนคือปลาเอียนก็ล่องเบิ่งเลยเจอดินแกนเจ้าก็หัวตู้คือเก่าแล้วบัดนี้
อุตส่าห์บอกให้ว่าเพิ่นสิไปแต่งงานนี่น่ะ
เอ้ยเขาโทรศัพท์หาลุงอยู่ เขาเช็คข้อมูลเรียบร้อย ก่อนเขาสิไปออกสื่อ ยามใดเสียบุปผาชมมันก็ได้ พี่ต่อนะ เด็ดปลาสมนะอย่าระวังเด้อปลาสมนะเด้อ
ตวง
เฮ็ดละทรงเขาเด้อปลาสมนะ
ลุง FC บอกว่าให้ลุงร้องเพลงตาตุงตวงหน่อยครับ
ตาตุงตวงโอ้ย ได้ยินนี่บอกผมบอกนะพี่ต่อ
ครับ
เฮ็ดปลาสมนะส่งเขาในเด้อ อย่าเอาแต่เงินเขาเลยเด้อ ส่งเขาแน่มีล่ะก็ได้นะ
ยังครับยังไม่ได้มีโครงการเลยตอนนี้
เฮ็ดซะ
ยังหาปลาไม่เจอ
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
นะครับ
สวัสดีแอดอวตารครับ สวัสดีคุณ
แม่พี่เด้น้ำไม้อัดเบิดแล้วบ่
สวัสดีครับสวัสดีแอด
เบิดแล้ว โอ้ยสิย่างหยังเจ้าก็ไปถางลงแล้วก็หดน้ำใส่แล้วมันก็ปงนอเลยต้นไม้
สวัสดีแอดน้อย
เนาะอาจารย์
คุณสมศรี
เอาปุ๋ยหว่านใส่จักหน่อยสูตรเสมอหว่านใส่แล้วน้ำตื้นกันไปจังนั้นโอ้ย ผมเห็นอาจารย์เพิ่นเป็นวิทยากรอยู่ปุ๊บ เป็นปราชญ์ชาวบ้านอยู่ทั้งฝั่ง อำเภอแถวนิคมคำสอย เพิ่นเคยมาให้ความรู้ของเฮานะตอนเนี่ยอาจารย์เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้ เพิ่นกำลังเอา พันน้ำเขาต้นไม้หน่อไม้กอไม้กอไม้หน่อไม้นะ เพิ่นพันน้ำอัดน้ำเข้าไป แล้วก็เอาปุ๋ยใส่
ขอบคุณหัวใจ
เล็กหน่อ
ที่ส่งมานะครับ
จักหน่อยก็เว้ย กฐินพานไปแล้วพอปลาเบิดปีได้บาทโอ้ยหน่อไม้สั่งเนี่ยเบิด ตัดน้ำกับบ่ทันเพิ่นว่า สิพาไปเบิ่งอยู่ วิธีการเพิ่นเฮ็ด
มารถมาอุ้มก็บดมาสลีมาพริกอยู่ลุงเดี๋ยวนี้น่ะ
แก่แล้วบ่ ที่เจ้าปลูกน่ะแก่แล้วบ่
มันหมดแล้วปลูกไม่ละลุง
เอาอีลงคลิปวังใดวังหนึงน่ะเบิดแล้วบ่น่ะ ป๊าด
ลงใหม่แล้ว
ลงใหม่แล้วบ่ เขาขอเช่าที่บ่บัดนี้ค่าเช่ามีบ่บัดนี้ <laughs> ว่าเด้อขายดีเด้อขอค่าเช่าได้บาดนี้ ผู้ใดอันนี้นะ
อ๋ออันนี้มาจากกำแพงเพชรค่ะ
มาจากกำแพงเพชรสวัสดีครับโอ้ กำแพงเพชรก็มี
แม่กระบี้
พระอะไรนะครับที่ขึ้นชื่อกำแพงเพชร หลวงพ่อพระสิงห์เมื่อไหร่ หรือหลวงพ่ออะไร ประจำจังหวัดกำแพงเพชร อย่างพิษณุโลกก็พระพุทธชินราชหลวงพ่อใหญ่
มีพิษณุโลกที่พุทธชินราชแต่กำแพงเพชร
กำแพงเพชรไม่มีเหรอครับ ยานิงนะครับ ลงคลิปแล้วหรือบอก
แล้ว
FC เยอะบ่ในช่องเจ้า3 ล้านคนโอ้ยหลายแต่เนาะเจ้าเนาะ FC 3 ล้านคน
ขึ้นเนาะขึ้นเมื่อกี้นี่
พี่เฟื่องบุญชูเลยไปถึงไหนแล้วปาร์ตี้สวนผัก
มาแรง
สวนผักปาร์ตี้ผู้ใดผู้ใดขึ้นน่ะสวนผักปาร์ตี้ว่าซั่นว่าเขาว่าปาร์ตี้สวนผักเพิ่นสวนผักปาร์ตี้เพิ่นบอก โอ้ยบ่ได้เบิ่งโครงการนำกันเลยเนาะบ่ได้บอกต่อกันบ่เนาะ ชื่อโครงการก็ผวนไปผวนมาอยู่
เสือฟังมาจากคุณพอลลี่
เขาว่าปาร์ตี้สวนผัก สวนผักปาร์ตี้เพิ่นว่าโอ้ย บ่ได้คุยกันบ่ผมว่าแปลงผักก็คือจึงติดกันอยู่ เฮ็ดอยู่คนละสวนกันยังว่าอยู่เนาะเพราะสิบ่ฮู้จักนำเขา เขาว่าเป็นจิ้มจีมอยู่คือยังเห็ดปวก
เดี๋ยวต้องไปแก้ชื่อคลิปใหม่
ได้บ่ลุงพันธุ์
โกโก้ไล่เด้ครับ
ครับผมมาครับ
บ่มีคำถามเลยบ่
มาครับเลย
บ่ได้พ่อตังหึง
สบายดีอยู่บ่
อ๋อสบายดีอยู่ครับ
เอาถามลุงสบายดีอยู่บ่ โอ้ยถาม
อ่ะพี่เฟื่องเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่พี่เฟื่องเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
คือบ่ส่งเสียงแน่
ถ่ายอะไรเนี่ย
ดีครับดีครับ
ยังอยู่ครบหน้า
ลุงคือบอกไปกินข้าวครับ
ยังบ่ทันหิว
ยังบ่ทันหิวนะครับ
ครับ ฉันเข่ามือเดียว
ลุงพลไม่ร้อนเหรอ
ฉันเข่ามือเดียวฟังดี
จัดเข่ามือเดียว
ถูกต้องแล้ว
ๆเออ
มีฮ้อนบ่คะไม่ร้อนเหรอไม่
บ่ฮ้อนครับ ถ้าฮ้อนลบได้หึงครับ ฮ้อนบ่แมงทับพลู ให้มันถือแดดแน่
ลุง ดูคลิปของ YouTube แทบทุกคนใช่ครับผมนะ
อย่าว่าเด้อคือจังในคนไฟบินถือแดดบ่ได้
ลุงบอกว่า พอเราติดตามเด้งตึ้งขึ้นมานะเวลาไลฟ์สดเวลาลงคลิป
แสดงว่าเคยเบิ่ง
ผมเบิ่งแต่น้อยนะครับ
เบิ่งแต่น้อยในหนังเพิ่งสร้างบางหนึงนี่
มันก็10 ปีได้แล้วครับ
บ่ฮอดดอก ช่องไหนครับอันนี้ใส่แว่นนี่ มาแต่หึงครับ มาแต่หึงมาน้ำเดียวบ่
มาน้ำ
อ๋อมาด้วยกันบ่ ครับ
อันนี้ปลายฟ้า Channel
ช่องอะไรนะครับ
ปลายฟ้า Channel
ปลายฟ้า Channel อันนี้ดีครับ ป้าไทยบ้าน Channel เป็นหมู่กับไทยบ้านนอกอยู่บ่ครับ เป็นหมู่กันนี่บ่ครับ บ่เป็นโทรคุยกันบ่ โอ้ มีคนหูจักฮอดกำแพงเพชรเนาะไทยบ้านนอกนะ ซ่องหยังก็ครับเมื่อกี้นี่
ป้าไทยบ้าน Channel
อ๋อป้าไทยบ้านคนนึกว่าป้าไทยบ้านเสียเดี๋ยวนี้โอ้ ออกเสียงบ่ถือ ออกเสียงสั่นบทป้าไทยบ้าน Channel นะลุงวางกันถึงคลิปถึงไล่บาดนี้ เอาแล้วบาดนี้ เจ้าหิวข้าวแล้วกินข้าวแล้วบ่ ไผบ่ทันกินข้าวยกมือให้ข่อยบ่มึงเนี่ย กูเจ้าบ่หิวบ่ หิวคือบ่ไปสั่น โอ้ยมาบังคับคนบ่หิวไปคนหิวเขายังนั่งอยู่
รอลุงไปกินข้าวก่อน
ผมไม่ค่อยได้กินนะข้าวนะ ผมไม่ค่อยได้กินข้าว โอ้ย โบแมนอิ่มทิพย์จะป้าว่า ไผสิอิ่มทิพย์ได้ ครับ
แม่บ้านเมื่อไหร่แม่บ้านจะเคลียร์ของที่โรงรถของลุงสักที
ที่โรงรถเจ้าเห็นข่อยว่างบ่ล่ะ
แม่บ้านก็เลยบอกว่ารอลุง
นะ เนี่ยผ้าใบที่กองอยู่นั่นน่ะ เราไม่ลืมสัญญา สัญญาที่ให้กับผู้ใหญ่ไว้ เราไม่ลืมสัญญา
ผู้ใหญ่ท่านไม่ว่า
พัดลม20ตัวก็ยังไม่ได้เอาไป เตียงชุดเตียงนอนที่อยู่ศูนย์พักพิง เราต้องปรึกษาผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่นิ่มเงินนาม เพื่อที่จะนำ อุปกรณ์ต่างๆไปมอบให้ สาธารณประโยชน์ ที่เขา ใช้ได้จริงๆเคยพูดกับผู้ใหญ่ แล้วว่า ถึงเวลาลุงจะเอาไป ก็ไปกับพวกเรานั่นแหละไปกับ YouTube นั่นแหละ ลุงพลไม่หอบไปคนเดียวมันหนัก นะต้องช่วยกัน ครับ ตอบเลยครับตอบอย่างที่ผมพูดบอกเขาเลยว่า ลุงรอจังหวะอยู่ อย่างที่เห็นพอเวลามันจะมาถึงจะไปทำปุ๊บมันก็มีเรื่องใหม่เข้ามา จะปล่อยให้ไปทำเองก็ มันก็ไม่ถูกหลัก
ก็แม่บ้านแค่ตอบบอกว่ามันเป็นของลุงพล
เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีที่มอบให้มา ก็อยากให้ลุงพลเป็น สะพานบุญให้ ช่วยนำสิ่งของที่ จำเป็น ตอนนี้เราก็ต้องคุยกันก่อนว่าเราจะเอาไปลงที่ไหน ยังไง สถานที่เราจะเอาไปให้เนี่ย เขาจะรับมอบของที่เราจะให้ไหม เราต้องติดต่อ ไม่เอาเก็บไว้ครับผมไม่เอาเก็บไว้แต่มันก็อยู่อย่างนั้น ไม่ได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่เขาเอามาลงแล้ว แต่ศูนย์พักคอยมันไม่ได้ใช้งาน อย่างน้อยเราต้องติดต่อหน่วยงานด้วย เทศบาลที่เขาเคยมาช่วยเรา ต้องให้ผู้ใหญ่ถามบอกเขา ถ้าเราจะนำไปใช้ที่อื่น เพราะวัตถุประสงค์เรามาทำตรงนี้แล้ว มันไม่ได้ใช้เราก็ต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ผิดครับ ไม่ผิด แต่ยังไม่มีเวลาว่าง
เห็นบอกว่าศูนย์อนามัยกกตูมค่ะอยู่ตรงนี้อยากจะขอ
กี่ชุดครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ายังไม่มาก
หมอแอลบอกหมอแอลแจ้งมาบอก
เห็นคุยกันอยู่เรื่องนี้ค่ะ
ก็แจ้งหมอแอลครับ ให้ก็รับเรื่องจากหมอแอลมาแล้วก็มาบอกผม หมอแอลต้องการกี่ชุด เราจะได้เอาไปที่รพสตไปที่โรงพยาบาล ที่แรกผมตั้งใจว่าจะเอาไปที่มุกดาหาร กับสกลนคร ซึ่งมันเป็นศูนย์รวม ทุกคนไปใช้บริการ คนไข้คนป่วยคนที่เขาป่วยเขาไข้เขาจะได้ใช้ มันเกิดประโยชน์ตรงนั้นนะชุกแล้ว โอ้ย ดินกระเดวกระเดวเดวเดวอยู่เมื่อกี้นี่เอาใครหิวก็กินก่อนเด้อ เมื่อกี้แม่บ้านบ่าวหอมหิวแล้ว โกโก้ไลท์ก็หิวแล้ว ไปกินเด้อป้าดาหิวแล้วบ่หิวข้าวอยู่บ่
กินแล้วค่ะ
เสือหิวอยู่บ่
กินแล้วครับผม
กินแล้ว พี่ต่อหิวบ่
กินแล้วครับ
ต้นฮักกินข้าวยัง ลุงวางดิพี่มานาเฮาเสียวโต๊ะนักตั้งบ่ให้ผมยืนเนาะเวลาสัมภาษณ์เนาะยืนหรือนั่งนั่งแบบนี้บ่เอาสั่นอ่านเขาได้ห่มเลยก็เห็นห่มนะเขาก็นั่งลงก็มีห่มนะบัดอย่าถามเด้อว่าข่อยฮ้อนแดดบ่บัดนี้
ไม่กินข้าวก่อนละ
มันบ่หิวจังวะ
ไม่หิวก็ต้องกินเวลา
อ๋อบ่ยากครับ
นั่งแถลงข่าว
เอากาแฟมาให้ข่อยแหน่เห็นว่าก็ได้ถ้าบ้านนอก กาแฟจะแก้วเนี่ยอีโพอีโพใหญ่โพใหญ่หำใหญ่เด้อโพใหญ่ข่อย
ความจริงอีกแล้วเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะแจ้งทางอนามัยกกตูมนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทั้งช่องเสือพาไปแล้วก็เสือพามานะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ